เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 13 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไป 3-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากโยนัส ฮอปแมน มาคัส ตูราม แล้วก็แพทริก เฮอร์แมน ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเตียโก โทมัส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคขยับมาอยู่อันดับที่ 7 ฮะเก็บเพิ่มเป็น 19 คะแนน ส่วนสตุตการ์ดอยู่อันดับที่ 15 เหมือนเดิมก็มี 11 คะแนน มาต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีนิคลาส ฟูลครัก คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู แล้วก็มาคัตตูรามที่ซัดกันไปคนละ 9 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนก็จะมีเอาส์บวกเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ต ดอร์ทมุนด์พบโบคุม แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์น ฮอฟเฟนไฮม์เจอไลป์ซิก ไมน์เปิดบ้านเจอโวล์ฟบวก แล้วก็คู่ดึกเป็นเบรเมนพบชาลเก้ส่วนวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนก็จะมีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจออูนิโอนเบอร์ลิน แล้วก็ไฟรบวกพบ FC โคโลน